เย้วันนี้เราก็ได้สาระกันไปมากพอสมควรเลยนะคะ
สมองบวมมากเลยวันนี้นะครับผมรู้สึกฉลาด
ใช่รู้สึกฉลาดแล้วก็ได้ปริญญานะเราสมควรได้ปริญญากันวันนี้
อืม
แน่นอนครับแน่นอนนะ
ฮะ
อ่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะยังมีสิ่งสำคัญสำหรับเราในช่วงนี้แล้วก็สำหรับรายการนี้ด้วยเพราะว่าเป็นของที่จะมาให้คุณผู้ชมค่ะเหมือนเป็นของขวัญปีใหม่นะคะเรามีของรางวัลมาให้คุณผู้ชม10
ครับ
คนด้วยกัน
ครับผม
ครับ
มีเสื้อ5ตัวแล้วก็โน้ตบุ๊ก5ตัวนั่นเองสำหรับคำถามในวันนี้อาจารย์
โน้ตบุ๊กห้าเล่มฮะโน้ตบุ๊กห้าเล่มฮะ
5ตัว
เรียกมันเป็นสัตว์เลยฮะ
จ่ายเองนะฮะจ่ายเองนะฮะโน้ตบุ๊ก5ตัวนะฮะนะครับผมแต่โน้ตบุ๊กของเรานะครับจะแถม
ครับ
wireless ด้วยนะครับจะแถมไมค์ wireless ตัวนี้ก็ 20,000 กว่าบาทแล้วฮะ
ไม่แถม
ไม่แถมครับไม่แถมครับ
ครับอันนี้มันติดมา
เราจะใช้อะไร
เอามันติดมาครับผม
เฉยๆฮะฮะฮะอ่ะ
เดี๋ยวมีคำถามมาค่ะสำหรับคำถามของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้
ครับ
ครับผม
ชมคะ เราจะถามกันว่าวันนี้เนี่ยสาระของเราที่เราแก้ไขปัญหาดีไซน์ของเราวันนี้เนี่ยเป็นคำถามจากทางบ้านส่งกันเข้ามาแต่ว่าเป็นในเรื่องของอะไรเป็นการแก้ไขปัญหาอะไร
ครับ
อ่า
อ่า
ยากไหมยากไปไหมคะไม่เนาะ
ไม่ยากหรอกโอ้ผมว่า
คือมันเหมือนเป็นเนื้อหาทั้งนะ
ที่ฝ้ายถามแบบไม่ยากหรอกการที่จะตอบว่าข้าวหลามไม่เห็นจะยากเลย
มันเป็นเนื้อหา
เออ
เออ
เป็นเนื้อหา
แต่เนื้อหาในการที่เราพูดถึงการออกแบบวันนี้เป็นเนื้อหาอะไรผมว่าคุณผู้
ครับผม แล้ว
ใช่ใช่
ชมตอบได้
แล้วเชื่อไหมทุกคนไม่ตอบข้าวหลามเพราะว่ากลัวผิด
<laughs> จริงๆนะผมว่าคำตอบข้าวหลามก็ไม่ได้ยากนะ
ส่งมานะคะ10 ท่านที่ตอบถูก
ถ้าคุณผู้ชมทราบนะครับว่าคำตอบเป็นอะไรส่งมานะครับคงไม่ยากเกินไป
ส่งมาที่ไหน
ส่งมาที่เดี๋ยว
ที่นี่แหละ
ตามนี่
ตาม Facebook ตามที่
ค่ะ
ที่อยู่ข้างล่าง
อยู่เนี่ย Facebook นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านใด
ครับ
ส่งคำถามหรือส่งประเด็นที่อยากให้เราเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหามาให้เนี่ย
ครับผม นี่แหละนี่แหละนี่แหละอยาก
นี้นะครับจะได้รับของรางวัลพิเศษจากทางเราเลยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
จะเป็นอะไรดี
อุบไว้ก่อนเนี่ยผมยังไม่บอกว่าเป็น
อุ้ยมีของรางวัลมาให้ด้วย
มันจะพิเศษกว่าเนี่ย
คุณผู้ชมและเช่นเคยนะคะสามารถส่ง
โอ้โห
เหมือนน้
คำถามข้อเสนอแนะ
องมนเนี่ยน้องมนก็ได
ค่ะ ได้ไปด้วยได้อะไรคะ
้ พี่ยีราฟนี่ โอ
แต่คราวห้น้ามันยังมีอยู่แสดงว่าแปลกๆแล้วรายการนี้ไม่ให้
แม่น้องมนบอกอยากได้ป่ะอยากได้ป่ะตามกูป่ะ
คืออาจารย์ก๊อฟเขาชอบมากเลยนะนี่เขา
คือผมว่านะถ้าไป
ห่วงมาก
ส่งอันนี้ไปให้แม่น้องมนนะแม่น้องมนตัดคอก่อนเลยอันดับแรก
ฮะ
<laughs> อย่างน้อยกูหลามได้บ้องอยู่แล้ว <laughs> กูดูแล้ว
จะได้รับเสื้อจากดูทีวีของเรา
ดูแล้ว อ๋อโอเคโอเคครับผม
นะครับจะได้รับเสื้อจากดูทีวีของเรานะครับทั้งคำติคำชม
เลย
ครับผม
ผสมคำด่า
ครับผม
ได้หมดเลย
เราเลือกอ่านเราเลือกอ่านทั้งนั้นนะครับผม
ได้หมด ครับครับครับ เราเลือกฟังแต่สิ่งดีๆครับ
ครับผมครับผม
อาจารย์มีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปดูกันในช่วงนี้
ครับ ฮะ
เป็นในเรื่องของรีแพร์
เฮ้ย
ดีแพ้ดีแพ้
เฮ้ยบ้าฝ้ายยังใส่ยังแซ่ เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องขนาดนั้นแล้วเหรอฝ้ายทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
เรื่องของการ repair ค่ะซึ่งน้องป๊อปโปะของเรา
เฮ้ย
ครับ
ครับ
จะพาไปดูการที่นำเอาสิ่งของแบบที่เหลือใช้คือเป็นขยะ
ผม
อืม
นั่นเองอะ
อ๋
อ๋
มาเปลี่ยน ให้กลายเป็น
อ
อ
ประโยชน์
แหม
แหมเราก็เข้าใจเป็นอย่างอื่นนะ
มาออกกันยาวเลยนะเรา
ครับผมไม่เพราะว่าเราที่อ๋อเนี่ยพอเราพูดเพราะคนที่เรามีประสบการณ์มาแล้วนะเราก็
ยัง
repair มันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ อ๋อผมใช่ผมซ่อมมันคือ fix ใช่ไหม
อ้าวมันคืออะไรฝ้ายไปดูกัน
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเอา
ครับผม
ครับผม
ของเหลือใช้ของที่แบบทิ้งแล้วอ่ะเอามาใช้เปลี่ยนฟังก์ชันให้มันเป็นประโยชน์อย่างอื่นแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับ
อ่าฮะ
ครับผม
มันได้ยังไงบ้าง
ไปดูกันครับ
ไปดูเลยค่ะ
เฮ้ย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 นี่น่าสนใจมากเลยอะ
อ๋ออ๋อเชิญค่ะเชิญค่ะ เข้าหน้าร้านก็ได้นะคะ
คือมีหน้าร้าน
อ๋อมีหน้าร้านค่ะ
เอานึกว่าให้เข้าทางนี้
อ๋อเข้าตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงไหนก็ได้
ค่ะแบรนด์รีแพร์
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณ
แพรค่ะฉัตรพรนินธรรมชาติค่ะ
แพร ถามก่อนเลยแล้วกันน่าสนใจมากเลยตัวสินค้าแบรนด์รีแพร์นี่มาจากอะไร
รีแพร์จริงๆชื่อรีแพร์มาจาก re คือ rethink คือเป็นการคิดใหม่เวลาเห็นแบบ
อืม ค่ะ
รีแพร์มันมาจากของรอบตัวค่ะเวลาของรอบตัวปุ๊บเราอยากจะทำอะไรเปลี่ยนฟังก์ชันมันเราก็เปลี่ยน
อืม
บวกกับแพรแพรคือชื่อแพร
ชื่อก็อยากทำได้ทำ
ใช่ อยากทำอะไรก็ทำคืออยากทำอะไรที่เราอยากได้ใช่แล้วก็บวกกับ
ตามใจ
repair คำว่า repair มันแปลว่าซ่อมด้วย
อ๋อ
ซึ่งมันก็ ตรงกับที่เราทำค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้วตัวผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
ผลิตภัณฑ์หลักๆจะเป็นลำโพง ลำโพงจากพวกขวดค่ะ
ขวดแก้วเหรอ
เป็นขวดพลาสติกค่ะ
จริงเหรอตกไม่แตกใช่ปะ
ใช่ไม่ตกไม่แตกตกไม่แตกลองได้ลองได้
ไม่เป็นไรดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวมันเกิดเป็นอะไรขึ้นมา แล้วมีตัวไหนอีกอันนี้เป็นลำโพง
ค่ะแล้วก็มีโคมไฟค่ะ
โคมไฟจากกระติบ
โคมไฟจากกระติบแล้วก็จากที่ลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะแล้วก็
อ๋อ
มีตัวที่ใส่จักรยานค่ะที่คาดจักรยานใส่พวกขวดน้ำใส่กุญแจใส่พวกของจุกจิกอะไรแบบ
อ๋อ ก็คือเหมือนซื้อตัวกระติบหรือตัว วัสดุเริ่มต้นมาแล้วก็ adapt ไปเรื่อยๆตามใจเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่จริงๆคืออันเนี้ยคือให้ชาวบ้านเป็นคุณยายจังหวัดนครพนมที่ทำนาไม่ไหวแล้วเขาทำกระติบขึ้นมา
อืม นครพนม อ๋อ ค่ะ
ใช่อันนี้คือมันเริ่มจากเวลาเราทำลำโพงกระติบอะค่ะ
ค่ะ
คือลำโพงมันมีขนาดที่มันมาตรฐานอยู่แล้วที่ต้องใส่แต่ว่าคุณยายเขาทำมือบางทีมันก็เล็กไปเล็กไปมันก็ใส่ลำโพงไม่ได้ก็เลยคิดว่าเออมีขยะอยู่กองหนึ่งจะเอาไปทำอะไรดี
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออถ้าใส่ลำโพงไม่ได้แต่มันใส่พวกขวดน้ำจุกจิกได้ก็เลยลองมาดัดแปลงใส่เป็นที่ติดจักรยานแล้วใส่ขวดน้ำแทนก็คือ
อ๋อ อ๋อ
มาจากของที่ไม่ได้ใช้
อยากรู้ว่าแบบจุดเด่นของแบรนด์เราคืออะไร
จุดเด่นน่าจะเป็นการเปลี่ยนฟังก์ชันนะเปลี่ยนฟังก์ชันจากที่เขาเห็นที่เขาคุ้นอยู่แล้วอย่างเช่นขวดอย่างเงี้ย
อืม อืม
คนอาจจะคิดว่าเออไว้ใส่น้ำใส่อะไรเรามาใส่ลำโพงอ่ะมันเป็นการสะท้อนของเสียงแทนมันไม่ได้เก็บน้ำแล้ว
อืม แล้ว target กลุ่ม
Target Group จริงๆ
กลุ่มลูกค้าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเริ่มแรกเลยอ่ะไม่ได้คิดเลยอ่ะคือ Target Group คือตัวเราใช่
ทำตามใจตัวเองจริงๆด้วยใช้เองก่อนป้าตอนแรกทำใช้เอง
ใช่แต่คือจริงๆแล้วมันก็เป็นพอเราลองทำไปมันก็เป็นหลัก marketing ง่ายๆอ่ะอย่างเช่นเวลาเราทำปุ๊บคือเราต้องตอบตัวเองก่อนว่าถ้าขายแล้วเราซื้อไหม
อืม อ่า อืมอืม
ถ้าเราซื้อเราถึงจะออกมาขายอะค่ะเพราะว่ามันเป็นการเหมือนว่า
อ๋อ
recheck ตัวเองอะเพราะคิดว่า
นี่ถ้ากลับไปบ้านแพรนี่มีทุกอย่างวางอยู่ที่โต๊ะ
เออมีเยอะมากแม่บ่นเลยอะเพราะว่าห้องรกมาก
แล้วเราไม่ตอนแรกอยากรู้เหมือนกันว่าแบบเล่าหน่อยว่าแบบเราเอามาต่อเองเลยไหมหรือว่าแบบเราไปให้ใครทำให้อะไรเงี้ยประดิษฐ์เองเลยปะ
อืมจริงๆตอนแรกอะเริ่มแรกคือจะเริ่มทุกอย่างส่วนใหญ่จะทำด้วยตัวเองอะค่ะเป็นตัวแรกอะค่ะ
อืม ก็คือเป็นโมเดลแรกด้วยตัวเอง
ก็คือ ใช่ค่ะตอนแรกเลยคือมันเริ่มมาจากตอนทีสิบจบมหาลัยแล้วเป็นคนชอบใส่นาฬิกาข้อมือก็เลยอยากจะทำสายนาฬิกาข้อมือแล้วก็ทำจากเป็นพวกชอบโรคจิตอะชอบดูถังขยะแล้วก็เก็บเอ้ยอันนี้มันไม่น่าทิ้งอันนี้มันอะไรยังเก็บเก็บเก็บก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีพวกเนี้ยเต็มบ้านเลยแล้วอยากทำสายนาฬิกาก็เลยเอาพวกเนี้ยมาลองประกอบเป็นสายนาฬิกาดูอันนั้นคือเป็นตัวแรกเริ่มต้นค่ะ
อ่า อ่า เออ เฮ้ย ชอบดูถังขยะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ตัวเริ่มจุดเริ่มต้นของแบรนด์
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็พอพัฒนามาเป็นของขายจริงมันก็พัฒนาแตกยอดออกมาเป็นพวกเนี้ยค่ะ
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วมองในอนาคตตัวแบรนด์ของเราเนี่ยจะไปอยู่ในจุดไหนอะไรยังไง
อืม
ทำมากี่ปีแล้วอะคะ
ทำมาประมาณ3 4 4 5 ปีแล้วค่ะคือจริงๆเริ่มทำก็เริ่มจาก
สี่
thesis อะค่ะจบมาประมาณ
อืม
5 ปีก็คือทำเป็น thesis แล้วก็
อ่ะฮะ
จริงๆทำเป็นพาร์ทไทม์มาเรื่อยๆเพิ่งจะมาเริ่มทำจริงจังก็ประมาณ2-3
ค่ะ
ปีเนี่ยค่ะ
และในอนาคตสินค้าของเราจะส่งออกหรืออยู่ในจุดไหนของ
ตอนนี้ก็เริ่มส่งออกแล้วเพราะเดือนที่แล้วก็ไปออกแฟร์ที่ฝรั่งเศส
ตลาด
คนก็สนใจนะ
ออกแบบที่ฝรั่งเศส
คนก็สนใจแล้วก็รู้สึกว่าเออ พัฒนาแบรนด์ไปหมายถึงว่าต่อยอดใช่ไหมคะ
ค่ะต่อยอดยังไง
ต่อยอดก็คิดว่าอยากจะเป็นแนว eco แต่ไม่ได้ eco จ๋าแบบเป็นการแบบ
อืมอืมอืม
คำนวณอะไรที่มันเป็นแบบอะไรมากมายที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะหลักการทางวิทยาศาสตร์ว่าเราเพราะเราไม่ได้เริ่มต้นมาจากตรงนั้นอะเหมือนแบบ
อ่า
carbon footprint หรือค่าอะไรที่มันเป็นแบบ
อ่าอ่า อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่
ไม่ได้ขนาดนั้น
ว่าของทุกอย่างเนี่ยเกิดมาจากการที่ ไม่เหลือใช้หรือเปล่า
เออตอนแรกเป็นเหลือใช้ค่ะแล้วก็เริ่มประดิษฐ์เป็น DIY เป็นอะไรก็เลยรู้สึกว่า ต่อยอดไปในทาง
ถ้ามันจะทำเป็น marketing มันก็จะต้อง
ใช่ก็เลยคิดว่าอยากจะเป็นเหมือนการสร้างแรงบันดาลใจแทนอะเหมือนแบบเวลาเราเห็นแล้วเราอยากให้คนอื่นเขาสร้างแรงบันดาลใจในให้คิดแบบคล้ายๆเราอะ
อืม คือจริงๆก็คือเหมือนขายสินค้าเราด้วยและขายแนวความคิดว่าจริงๆแล้วคุณก็สามารถเอาของที่แบบ
ใช่อยากให้เขากลับมามองตัวเองอะเหมือนแบบ
อะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้เอามาประดิษฐ์เอง
ใช่เพราะเราก็เริ่มจากของในบ้านแล้วของทุกอย่างคือมันเป็นของที่เขาเห็นแล้วเขา
อืม อืม
get อะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้เขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาน่าจะเอามาทำอะไรได้บ้างอะเพราะจริงๆมันการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอะมันเป็นหน้าที่อะเพราะเหมือนเราใช้
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
เราเหมือนไปกู้เงินเขามาคือเราใช้สภาพแวดล้อมของอนาคตไปแล้วอะ
อืมอืมอืม
แล้วมันคือมันควรจะต้องประหยัดหรือทำอะไรให้มันไม่เป็นภาระของคนอื่นอะทำให้ไม่เป็นภาระของรุ่นต่อไปก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันสำคัญที่แบบเราน่าจะปลูกฝังตรงเนี้ยเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นแบรนด์ที่แบบ
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม สร้างแรงบันดาลใจอืม
ใช่แล้วก็เป็นของใช้ที่แบบเข้าถึงคนอะอย่างเช่นกระติบอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ
คือถ้าไม่กินข้าวเหนียวแล้วจะเอาไปทำอะไรตอนนี้เราก็มาใส่ลำโพงทำให้มันอยู่บนโต๊ะทำงานเขาได้ตลอดเวลาละ
อ่า แทนที่เราจะต้องทำใช้ทรัพยากรในอนาคตมาประดิษฐ์เป็นโคมไฟเราก็ใช้ตัวที่มันมีอยู่แล้วคือกระติบแค่เปลี่ยนฟังก์ชัน
อื ม ใช่ ใช่อะไรแบบนี้ค่ะใช่
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณแพรมากเลยกับการให้ข้อมูลของแบรนด์รีแพร์
ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เนี่ยลำโพงแต่หนูอะ ลำพัง แต่หนูไม่แคร์อะหนูสวย
กราบสวัสดี พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพ เนื่องด้วยขณะนี้เกิดเหตุการณ์ความไม่สนุก แพร่กระจายไปทุกพื้นที่ พวกเราในนามของขบวนการดีไซน์กู้ชาติ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เพื่อทำการยกระดับความสนุก ความเข้มข้น เนื้อหาสาระของรายการ ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเรื่องของการออกแบบเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อแสดงพลังของการออกแบบ เพื่อเชิดชูประเด็นสินค้าไทยยกระดับสู่สากล ทั้งนี้อย่าแปลกใจ ถ้าหลังจากนี้พวกเราจะไม่ขำ <laughs>
ผมบอกไม่ขำ
โดยขบวนการดีไซน์ไม่ขำไม่ขำไม่ขำไม่
โอเค
โดยขบวนการดีไซน์กู้ชาติ จะเริ่มปฏิบัติภารกิจแรกในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2557 เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา จึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่าน กรุณาอย่าออกนอกเคหสถาน ให้นั่งรอชมรายการของเรา ที่ช่อง AtDesignChannel ไม่ว่าจะเป็น PSI ช่อง 138 GMMZ ช่อง 232 Sunbox ช่อง 183 DTV HD1 ช่อง 59 และ CTH ช่อง 113 หรือจะเป็นช่องทางอื่นที่เราจะแจ้งให้ท่านทราบภายในภายหลัง จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ โดยทั่วกัน สุดท้ายขอแสดงความยินดีกับความสนุกและสาระที่กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยความเคารพ ขบวนการดีไซน์กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ขายไงนะ
ไม่ใช่กุ้ยช่ายไม่ใช่กุ้ยช่าย
โลละ 30
สวัสดี